ทุกคนจำคลิปที่มีคนเขมรมาชี้หน้าด่าทหารไทย แล้วก็คนบรรดาคนเขมรหลายๆคนมาชี้ด่าคนไทยที่ปราสาทตาเมือนธมได้ไหมครับ ตาเมือนธม ตาเมือนโต๊ะตาควายหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาบอกว่าเขมรปู่ย่าตายายเจนพวกนี้คือเป็นเจ้าของที่ตรงนี้มาก่อน เคยมาตรงนี้อยู่ตรงนี้มานานแล้ว เป็นเรื่องที่เขามโนขึ้นมาครับ จริงๆจะบอกว่าอาณาเขตของประเทศไทยนะ เมื่อก่อนขยายไปอีกเป็นร้อยๆกิโล หลายร้อยโลเลยด้วยซ้ำคือไปถึงนู่นอ่ะพระตะบอง เสียมราชศรีโสพลสามจังหวัดของเขมรเนี่ยแทบจะครึ่งของประเทศเขมรเลยนะ เคยอยู่ภายใต้การปกครองของประเทศไทยมาก่อน อย่างจังหวัดพระตะบองเนี่ย อย่างนักเจ้าเมืองคนสุดท้ายที่ไทยส่งไปนะ ก็คือเจ้าพระยาอภัยภูเบศรทุกคนคุ้นชื่อนี้ดีใช่ไหมครับ หรือว่าชุ่มอภัยวงศ์สุดท้ายแล้วก็มีคำที่เรารู้จักกันคือโรงพยาบาลอภัยภูเบศรอะไรประมาณเนี้ยซึ่งเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยเป็นพ่อของนายกรัฐมนตรีคนที่สามของประเทศไทย นั่นก็คือชื่อว่าควงอภัยวงศ์หรือว่าพันตรีควงอภัยวงศ์ที่เราที่เรารู้กันเนี่ยก็คือเป็นนายกคนที่สามของประเทศไทย แต่ว่าคุณพ่อเขาเนี่ยเคยเป็นเป็นเจ้าเมืองอ่ะอยู่ที่นี่มาก่อนนะเนี่ยดูครับสมัยเนี่ยนะ มีอะไรอ่ะโรงพยาบาลอยู่ที่พัตบองเนี่ยเห็นไหมเนี่ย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 เราเคยปกครองถึงที่นู่นมาก่อน เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางที่แบบว่าเขมรอะไรอ่ะจะมามีบ้านอยู่แถวเนี้ยหมายถึงเขมรกัมพูชานะเขมรกัมพูชาเขมรต่ำเนี่ยเป็นไปไม่ได้เขาขี้โม้ด้วยประการทั้งปวงครับเขาเขาชอบพูดว่าเขาเนี่ยอยู่ภายใต้การปกครองฝรั่งเศสนะเขาจะพูดคำนี้แบบเต็มปากเลยว่าเขาอยู่ภายใต้ under ฝรั่งเศส แต่เขาไม่เคยยอมรับว่าก่อนหน้าฝรั่งเศสคือสยาม สี่ร้อย กว่าปี รวมๆกันครึ่งพันปีอ่ะคือ เขาเป็นประเทศสาบสูญแล้วเขาคือไม่เคยเชื่อเลย ผมสุดยอดกับความคิดพวกเขามากเลยอ่ะ